โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการ เปลี่ยนกระเป๋า ที่อยู่ของ Litecoin กันนะฮะ เหมือน เปลี่ยนจาก Bitkub ที่ว่าผมใช้อยู่ตอนนี้นะ ผมจะเปลี่ยนไปเป็น FaucetPay นะฮะ โอเค เมื่อเพื่อนๆเปิด หน้าแอปมานะ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ กดปั๊บ ก่อนที่เพื่อนๆจะ เปลี่ยนไอ้นี้ได้นะ ตรงนี้นะที่อยู่กระเป๋านะ เพื่อนๆต้องไป ยืนยันบัญชีก่อนนะ ผมสอนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ด้านล่างวิดีโอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน เปลี่ยนที่อยู่กระเป๋านะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆยืนยันบัญชีอะไรเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เข้ามาหน้านี้แล้วก็ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปั๊บแล้วเพื่อนๆไปเอากระเป๋ามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ พอดีว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นของ FaucetPay นะครับ เดี๋ยวไปที่ FaucetPay แป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในหน้า FaucetPay แล้วนะครับ มาเอากระเป๋ากดตรงนี้นะครับ Deposit กด ปั๊บ โอเค ให้เราหาเหรียญ Litecoin นะครับ Litecoin อยู่อันนี้นะครับ โอ เค กดคัดลอกที่อยู่กระเป๋า กดปั๊บ คัดลอก แล้วก็นำไปวางที่เมื่อกี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆคัดลอก กระเป๋า ของ Litecoin ที่อยู่จาก FaucetPay มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ โอเค โอเค เพื่อนๆได้อีกแล้วนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเชิญใครหนึ่งคนนะฮะ เวลาเพื่อนเขาเล่นได้ สามร้อยสิบนะฮะ เราจะได้ สามสิบเอ็ด Litecoin ซาโตชินะฮะ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ โอเค ข้ามไป ครับ กดตรงนี้ปุ๊บ ให้เราวางเลยนะฮะ ครับ แล้วก็กด submit ปั๊บ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยครับผม ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า หนึ่งกระเป๋าใช้ได้หนึ่งบัญชีนะฮะ ไม่สามารถ เอา กระเป๋านี้ไปใส่เครื่องอื่นนะฮะ มันไม่ได้นะฮะมันได้ หนึ่งกระเป๋าหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
Something. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow's slowly,
I just want to say that.
the moonlight around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.